สวัสดีนะครับทุกคนผมทีนะครับ วันนี้ก็พาทุกๆคนเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ หลังจากที่ได้เข้าป่าขึ้นเขามาหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็พามารับบรรยากาศในทุ่งหญ้าบ้างนะครับ ซึ่งตรงที่ผมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นทุ่งหญ้าที่กว้างมากๆ แล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะครับ มีลมพัดตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ สามารถที่จะชมวิวชมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยได้อย่าง 360 องศาเลยนะครับผมและในวันนี้นะครับ ผมก็จะมากางเต็นท์นอนอย่างทุ่งหญ้าตรงนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะต้องไปหาตัดไม้สักประมาณลำสองลำนะครับ เพื่อที่จะเอามากางไฟชีตนะครับ เพราะว่าในทุ่งหญ้าแบบนี้กลางคืนเนี่ยน้ำค้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทุกคนในการเข้ามาหาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นการพักผ่อนหรือว่าฮีลใจได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมมีสมุนไพรชาดอยอินคามานำเสนอนะครับ สมุนไพรชาดอยอินคา เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เพราะทุกวันนี้สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสรรพคุณของชาดอยอินคานะครับ ป้องกันโรคเบาหวาน โรคมือชาเท้าชา โรคสมองเสื่อม บำรุงผิวพรรณ ต้านอนุมูลอิสระ และประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ดื่มง่ายมากๆ เพียงแค่ต้มน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ
และสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมในการสั่งซื้อชาดอยอินคานะครับก็แอดมาได้เลยนะครับที่ ID Line T70180 ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ
ผมก็ได้กางเต็นท์นะครับ แล้วก็กางไฟชิดป้องกันน้ำค้างในตอนกลางคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือกองไฟนะครับที่ยังไม่ได้ก่อนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นที่พักในค่ำคืนนี้อยู่ในทุ่งหญ้าตรงนี้ บรรยากาศเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าดีมากๆเลยนะครับ มีลมพัดตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำที่ที่จะจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาก่อไฟกันก่อนนะครับ ก็เอาเนื้อไก่นะครับมายัดไส้ พริกหรือว่ามะเขือที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ ยัดให้เต็มๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยผมยังไม่เคยทานนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมนะจะลองทำดูนะครับ ไม่รู้ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับก็มาลุ้นกัน ยัดไส้เสร็จนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาฟอยล์ห่อ วางไปเลย นี่นะครับก็จะได้เป็นห่อแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ มะเขือแล้วก็พริกที่ผมได้อบไว้นะครับ ผ่านมาเกือบจะ 20 นาทีแล้วนะครับ ผมก็จะเขี่ยถ่านออกนะครับ มาลุ้นกันว่าข้างในเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ โห ดำกันเลยทีเดียว นี่นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยไฟแรงเกินไปนะครับ ดำหมดเลย แต่ว่าชิ้นนี้ยังดูดีอยู่นะครับ มาดูข้างในกัน นี่นะครับ ข้างในเขาเนี่ยไก่สุกดีเลยนะครับ แล้วก็มีมะเขือเนี่ยหุ้มไว้ข้างนอกอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ นี่เลยนะครับ ดำไปหน่อยนะครับฝั่งนั้น แต่ว่าข้างในไก่เนี่ยไม่ไหม้นะครับ ไหม้แค่เปลือกพริกข้างนอกนะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นไก่ยัดไส้พริกนะครับ อร่อยนะครับมันจะมีความเผ็ดของพริกแล้วก็ตามมาด้วยความหวานของเนื้อไก่ที่อยู่ข้างในนะครับ ใช้ได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือ นี่นะครับจะเป็นมะเขือ มะเขือก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับจะออก เค็มๆแล้วก็มีความจืดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีความหวานของมะเขือ ส่วนพริกเนี่ยจะมีความเผ็ด ความเค็ม แล้วก็ ความหวานของเนื้อไก่นะครับส่วนตัวผมชอบกินพริกมากกว่านะครับรู้สึกว่าพริกมันจะอร่อยกว่า ใช้ได้นะครับ อร่อยนะครับทุกคนกินจนหมดเลยนะครับนี่เลยชิ้นสุดท้าย สุดยอดครับผม ก็ลองทำกินดูนะครับง่ายๆเลยนะครับแค่ หั่นมะเขือหรือว่าพริกก็ได้นะครับควานไส้ออกเอาหมูบดหรือว่าไก่ก็ได้ หมักตามที่เราชอบเลยนะครับแล้วก็ยัดไส้เข้าไป จะเอาไปย่างก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะสะดวกแบบในป่าแบบผมเนี่ยก็เอาฟอยล์ห่อครับผมแล้วก็เผาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผม อร่อยด้วยนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล่วงเลยมา3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็น่าจะเข้าเต็นท์พักผ่อนนะครับ ในทุ่งหญ้าตรงนี้เนี่ยลมพัดทั้งคืนเลยนะครับ ส่วนกองไฟเนี่ยผมอาจจะต้องดับนะครับตอนที่ผมนอนเพราะว่า ลมพัดแบบนี้นะครับกลัวว่าเปลวไฟเนี่ยมันจะ ไปกับลมนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับเพราะว่าทุ่งหญ้าแบบนี้เนี่ยข้างใต้หญ้าเนี่ย จะมีพวกหญ้าแห้งค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ ท้องฟ้าเนี่ยโปร่งแล้วก็ดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับในทุ่งหญ้าตรงนี้ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นที่นอนของผมในค่ำคืนนี้นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆข้างล่างนะครับผมก็ได้เอา หญ้าที่ตากไว้ตอนกลางวันนะครับปูชั้นหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะนิ่มนะครับรับรองว่า ไม่เจ็บหลังอย่างแน่นอนนะครับ ก็มีไฟชีตนะครับ ป้องกันน้ำค้างในตอนกลางคืนนะครับผม ก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับ ยังไงนะครับก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ที่นี่เลยนะครับพี่ๆหลับสบายเลยนะครับเพราะว่า ข้างล่างเนี่ยนุ่มมากๆเลยเป็นหญ้านะครับ เปิดประตูไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้ลมเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ตอนดึกๆเนี่ยค่อยปิด ความสุขของคนเรานะครับพี่ๆผมว่ามันก็มีแค่นี้แหละครับอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ การเข้ามาอยู่ในป่าใช้ชีวิตในป่าแบบนี้นะครับฟังเสียงลมเสียงนกเสียงแมลงกลางคืนนะครับ ก็เป็นการพักผ่อนแล้วก็เป็นอะไรที่มันฮีลใจได้อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆ ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดที่ชอบธรรมชาตินะครับมีโอกาสแล้วก็มีเวลาก็ลองหาใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้เป็นเช้าที่สดใสของทุกๆคนเลยนะครับผมเนี่ยตื่นค่อนข้างจะสายนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมหลับเพลินแล้วก็หลับสบายไปหน่อยนะครับเป็นเวลาเกือบจะ8 โมงแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นสูงนะครับในทุ่งหญ้าตรงนี้ทุ่งหญ้าโล่งแบบนี้นะครับร้อนมากๆเลยเดี๋ยวผมก็จะต้องเก็บข้าวของเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะต้องขอตัวลาพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย